สวัสดีค่ะ
เอา
พบกับช่องสาวเลยพานำโชคอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็รีบมาตามต่อเลขเด็ดฮานอยลาวแม่นๆของแม่น้ำหนึ่ง ตามเคยนะคะ ก็จัดมาให้แล้วนะคะ ฮานอยของแม่น้ำหนึ่ง ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสาม นะคะ รีบจัดเลยนะคะ รีบรีบดูเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องสาวเลยพานำโชคนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวเลยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ